หนึ่งสัญญาณอันตรายที่พวกพี่ๆไม่ควรมองข้ามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสัญญาณอันตรายอย่างหนึ่งนะคะ ที่พี่ๆไม่ควรมองข้ามมันนะคะ มันคือ ตัวสัญญาณแบตเตอรี่ค่ะ อันตรายยังไงนะคะ ก็คือมันเป็นสัญญาณของแบตนะคะ ถ้าตัวเนี้ยเมื่อเราสตาร์ทขึ้นแล้วมันยังขึ้นอยู่นะคะ หมายความว่าไดชาร์จพังค่ะพี่ ไดชาร์จพังยังไง เดี๋ยวเราไปดูคือรถที่มันสตาร์ทติดได้เพราะว่าเราพ่วงแบตอยู่เนี่ยแต่ถ้าเราเอาตรงพ่วงแบตออกนะคะรถจะดับทันทีเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยแหละคือปัญหาของรถเลยสำหรับคนที่ใช้รถที่เป็นคอมมอนเรลนะคะ แล้วก็สัญญาณนั้นขึ้น เพราะว่ามันเกิดจากไดชาร์จพังนะคะ ตอนแรกมันยังจะไม่ดับเลยนะคะ ระหว่างกลางทาง แต่ถ้าคุณพี่ใช้ไปเรื่อยๆประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะคะรถจะดับกลางทางแล้วพวงมาลัยจะแข็งแล้วทำให้รถนะคะ เกิดการชนกันได้ค่ะที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ ให้รีบจอดรถที่ปลอดภัยและโทรเรียกช่างทันทีเลยค่ะ